ไหนกบ
ขอหินอะ
ไหน
ขอหินอะเห็นยัง
ไม่เห็น กบเหรอ
เออ
โขดหินไหนอะโอ้ยตัวเบลเลอร์เลย กบอะไรตัวเบลเลอร์เลยนะ กบตัวเบลเลอร์เลย
กบมัน เนียนใช่ไหม
กบเนียนมากเลยอะ กบอบอบกบอบอบ
หนูชอบลิงมากเลยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
ลิงแจ๊กแจ๊กรักจริงๆ
<laughs> ลิงแจ๊กแจ๊กรักจริงๆคือ ไหนทำไมสิไหนทำไมสิลิงอะไรนะ
ลิง แม่หนูชอบลิงมากเลยนะ
ไหนทำไม
ลิงแจ๊กแจ๊กรักจริงๆ
<laughs> เดี๋ยวไปตรงนู้นกัน เดี๋ยวไปตรงนู้นกันเดี๋ยวกลับกล้องยังไงอะ
กับกล้อง ก็ได้
ฮะ
จะให้หนูขึ้นไปก็ได้ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ก็ไม่ได้ยินก็เลยปรับเสียง ไป
ไปเดินไปนะคะ
ธรรมชาติโคตรดี
ดีมากนะ เป็นอะไร
หาวนอน ทำนี้ได้ไหม ทำนี้นะ แต่ เราเห็นปลาคาร์ฟด้วย เราเห็นปลาคาร์ฟอยู่สองตัว
สะโพกกึบกึบไม่ได้ก็
บ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วบายแล้วจะไปแล้วจะไม่อยู่กับกล้องแล้วจะ
ฮัลโหล
อะไรจะทิ้งกล้องอุ้ยกบตัวเบลออุ้ยเต่าเต่าเต่า
ฮะ เตา
กบตัวเบลอดิ วันนี้เขามาทำอะไรอ่ะ
ก็มานั่งตกปลา ตอนนี้เหรอ
เรามาช่วยกันสังเกตหาสัตว์ รอบๆตัวกันนะ
ฮะ
เราช่วยกัน สังเกตหาสัตว์รอบๆตัวกันนะ
นั่งตรงนี้เนาะหันหลังให้แดดเนาะ น่าจะมีกล้อง
อยากได้หมามากเลย
หมาไหน
เดี๋ยวเอาหมามานะ
เอาแม่ยกมาให้
อยากเอาหมามานะคะแมว ตอนนี้เตะก่อนนะ เอาแมววางไว้ที่เดิมเถอะ เอาหมาให้หนูเถอะนะหนูจะไปลูกหนูมันหรอก อุ้ยนู่นหมาตัวจริง
ฮะ
หมาตัวจริง
ดึงเสื้อลงหน่อยลูก
อย่าเพิ่งเอากล้องมาหาหนูนะ
ทำไมอะคะโอเค
ดึงเสื้อในลงอยู่
โอ้โห บรรยากาศสวยมากเลย นะคะ นี่
แม่ยกหมามาให้หนูหน่อยตัวนึง
เอาหมาเหรอ
ใช่
ยืมหมาใช่ไหมคะ
ใช่ยืมหมาแป๊บนึง
บัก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 
เอาตัวสีขาวได้ไหม
สีขาวไหนตัวนี้เหรอ
ใช่เอาตัวสีขาวตัวที่มันยืด สูงๆอ่ะ
หนักกะสิอุ้มไม่ไหว
โอ้ยหมาจะแตกแล้ว หนักโคตรโคตร
หนักไง เอามาไว้ฝั่งนี้
เอาหมาวางไว้ฝั่งนี้เพราะว่ามันจะได้มองมาหาหนู
จะได้มองหาหนู คุยกับหมา นี่นะคะ มีพระพิฆเนศด้วย บรรยากาศดีมากเลย
แม่ไม่ต้องเอาตัวอะไรมาหาหนูอีกแล้วนะ
จ้ะ เอาแล้วหนูเล่นกับใครนั่นน่ะ
ฮะ
เล่นกับใคร
หมา
เล่นกับหมา
มันเขี้ยวเจ็บ
มีเพื่อนเป็นหมา
เจ็บศอก โอ้ยเจ็บศอก
คนชมบรรยากาศคะ
แม่
แมท เลิฟไหมไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนนะคะ นี่เนาะแล้วถ้าสมมติอุ้ยน้องงานตรงเนี้ย ตกปลา ที่น้องงานถามว่าเขานั่งทำอะไรเขาตกปลาลูก
เหรอ
นี่ไง ตกปลา ได้ด้วยนะปลาตัวเบลเลอร์เลย
น้อย
หมาน้อย หมาน้อยอันอัน
โอ๊ย
อันอันเป็นหมาตัวใหญ่แล้วตอนนั้นเป็นหมาตัวน้อย ใช่ไหมคะ
บ้าหนูลูกหมา
ใช่
เป็นขั้น
หนูเป็นคนเหรอ หนูไม่ใช่หมาเหรอ
เขาเรียกซันนี่ซันนี่ซันนี่อะไร
ซันนี่คือใคร เดี๋ยวแม่พา FC เดินดูบรรยากาศรอบนึงแล้วแม่มาหานะ โอ้นี่ตรงนี้มีม้าลายด้วยลูก มีม้าลาย
นกแก้ว
ฮะ
นกแก้ว
นกแก้วโอ้ใช่นกแก้ว มีนกแก้ว
แม่หนูทำเหมือนหมาตัวจริงเลยอะ
ฮะ
ทำเหมือนหมาจริงมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
แม่คิดว่าหุ่นมันจะเป็นไงถ้าหนูทำหุ่นมันอย่างนี้
อุ้ยมี rabbit ไม่ใช่ rabbit อะไรเนี่ยแมวแมว
แมว
แมวน้อย
มันคือแมวป่า
คือแมวป่ามีด้วยเหรอแมวป่า
นี่มันเป็นแมวที่สายพันธุ์ใหญ่กว่าแมวธรรมดาแมวบ้านๆแบบเรา แมวบ้านๆที่เราเลี้ยงอะ
อ๋อ เหรอคะ
หมาป่าก็ใหญ่กว่าเยอะ
หมาป่าก็มี
เนี่ยหมาป่า ก็นี่หมาแล้วมันอยู่ในไหนป่า
ป่า <laughs> หมาป่า
รวมกันเป็นหมาป่า อันนี้แมว แล้วมันอยู่ในอะไรในป่ามันก็คือแมวป่า
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศธรรมชาติ
นู่น เต่าอยู่ในป่าก็เรียกว่าเต่าป่า
มีด้วยเหรอเต่าป่า
ยีราฟอยู่ในป่าก็ยีราฟป่านกแก้วอยู่ในป่าก็นกแก้วป่า
มีแล้ว เหรอ
เราพูดผิดตรงไหนหมีอยู่ในป่าก็หมีป่า
อาจ้ะยอมจ้ะ
ผิดตรงไหน
ยอมค่ะ
ต่ายอยู่ในป่าก็กระต่ายป่า โอ้
<laughs>
แปลก กบอยู่ในป่าก็กบป่า
มีกบป่าด้วยเหรอ
ไปดูกันดิ
นี่นะคะ
แม่
จ้า
แม่จะเอาหมาเข้าไปคืนเนี่ย
เดี๋ยวแม่หมาไปคืน
หนูอยากได้สองตัวมานั่งอยู่ข้างๆหนูมากเลย แต่แม่ถือไม่ไหว
ฮะ ถือไม่ไหวหรอก
เต่าอยู่ในป่าเต่าป่าช้างอยู่ในป่าช้างป่าหนูช้างอยู่นู่น
มาแม่เอาหมาไปคืนก่อน คุยก่อน คุยกับกล้องมาก่อน
อุ้ยแม่ยกหมาไหวไหมเนี่ย หัก ดอกไม้อะไรวะเนี่ย สี ก็สวย มันกล้วยแถวบ้านใช่
ดอกกล้วยไม้สวยมากเลยนะ
ฮะ
ดอกกล้วยไม้สวยๆนั่นน่ะ
ไหน
ดอก
กล้วยไม้
ใช่ดอกกล้วยไม้
ก็อันนี้ดอกอะไร
สวยมากเลย
ไม้อันนี้ดอกอะไร
ฮะ
อันนี้ดอกอะไร
ไหนนี่เหรอ เขาเรียกดอกอะไรแม่ก็ไม่รู้อะ ทุกคนคะอันนี้คือเขาเรียกดอกอะไรอะ
ดอกสีแดง
เนี่ยอันนี้คือเขาเรียกดอกอะไรนะ
แม่มันมีสัตว์ตัวอื่นที่อุ้มมาได้ไหมอย่างเช่นกระต่ายอ่ะ
ไม่มีค่ะ กลางคืนนี้มีไฟด้วยนะคะเนี่ย
ใช
ก็จะเปิดไฟนี่สวยเลยเนาะ
่คือถ้าเป็นกลางคืนนะแบบโอ้ my god สวยมากอ่ะบอกเลยไม่ได้อวดไม่ได้อวดนะ
โอ้สวย beautiful มากเลยอะ อะไรนะ ทำไปได้ อันทำไปได้ อันทำไปได้ มารับโอโซน
นี่แม่
มารับโอโซนนะคะ มารับโอโซน
อะไร
อุ้ยตรงนั้นมีผึ้งมีรังผึ้ง ดูดิเห็นปะ
อ้าว ไหนวะ
รังผึ้งนู่นไงทุกคนค่ะจะให้ดูรังผึ้ง
ไหนวะแม่อยู่ไหนอะ
จะให้ดูรังผึ้ง นู่น เห็นไหมอ่ะนั่นน่ะเห็นไหม รังน้อยๆอ่ะ นี่รังผึ้ง
ไหนวะ
เห็นไหมคะรังผึ้งนั่นไง
อยู่ไหน อยู่ตรงไหนแม่ไปจุดนั้นแล้วไปชี้ให้หนูดูหน่อย
โอ้ เนี่ยผึ้งจริงๆเนี่ย เห็นไหมนั่นเนี่ย เนี่ย เห็นโอ้ย
อะไร
<laughs> ตกใจเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ย เนี่ย
โอ้ยกว่าจะเห็น
เห็นไหมรังผึ้งจริงๆ
แม่ตกใช้ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร เปลี่ยนของแม่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
หนูต้องใส่อ่ะเวลาขึ้นรถ เดินไปขึ้นรถต้องใส่
แล้วเราปิดอย่างนี้เอง
ปิดยังไง
อย่างนี้
เวอร์
เครื่องสำอางได้เอามาไหมเนี่ย
ฮะ
ลิปยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะ ไหนมีแอบทาลิปด้วย ช่วยยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน
เราป้าดูคลิปนี้เดี๋ยวป้าว่า
จะมาว่าทำไม
ทำไมไม่มีลิปสีชมพูลูก ทำไมมีสีชมพูสีพีช สีฟ้าอ่อนอย่างเงี้ยหนูทา
เอาไหมเราขึ้นไปนั่งเล่นกันตรงนู้นนะไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ต้นอะไรน่ะ
ไหนคะ
บ้านต้นไม้เออใช่
เขาเรียกก็ต้นไม้นั่นแหละค่ะ บอกให้ป๊าป๊าทำสวนอย่างนี้ให้นะ <laughs>
ว่าป้าจะทำไม่ไหว
แต่ว่าให้ลาดพื้นแบบ ไม่ต้องเอาหินแบบนี้
เมื่อไหร่ จะ ไป
จะไปไหนต่อคะทีนี้
ซื้อ M&M กินแล้วก็มัชเมลโล่แล้วก็อีกหลายอย่าง
โอเคถ้าอย่างนั้นปิดคลิปก่อน
เอาช้างมาปิดได้ไหม
ไม่เอา <laughs> ถ้าทำอะไรอย่างนั้นนะเอาปิดคลิปค่ะ
ซักผ้ามั้ง
กวนนะเนี่ย
ซักผ้าอยู่
อ่ะปิดคลิป
แม่ปิดคลิปก่อนเนาะ
ให้หนูปิด
แม่มาปิด
หนูปิด
แม่มาปิดก่อนเนาะ
หนูปิด
แม่มาปิดก่อนเนาะ
เอาปิดได้ยังไงอะ
แม่ก็ต้องมาตั้งตรงนี้เอากล้องวางไว้ตรงนู้นแล้วก็สวัสดีปิดคลิปอะไรพวกนี้เข้าใจ
โอเค ยุ่งมาก
สำหรับวันนี้ก็ไม่ใช่นะคะปิดคลิปบ๊ายบาย
โอเคค่ะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศรับโอโซนอากาศเย็นๆนะคะ
ใช่ อากาศเย็นๆมันเย็นตรงไหนเดี๋ยว
ค่ะใครที่สนใจ
มีผึ้งมาตอมต้นไม้ข้างๆเลยเนี่ย
เหรอใคร
แล้วก็มีนกจริงอยู่บินอยู่บนนู่นอ่ะ
ที่สนใจ
แล้วก็มี
<laughs> มันแสบมันแสบมันแสบ ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยว
แล้วก็จะมีกวางอยู่ตรงนู้น
เอาก่อนเฮ้อใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวนะคะ
แล้วก็จะมีช้างอยู่ตรงนู้น
ไหนอุ้ย ใครที่สนใจ
แล้วก็จะมีไฟแล้วก็ต้นไม้อยู่ตรงนั้น
โอ๊ย
แล้วก็จะมีต้นไม้อะไรอยู่ตรงนู้นแล้วก็จะมีไฟตรงนู้นอีกแค่ที่กัน
จบยัง
แล้ว
ปิดคลิปก่อน โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้
แล้วก็จะมีต้น
<laughs> เด็กกวน แสบเหรอแสบเหรอ แสบเหรอแสบเหรอแสบเหรอ แสบเหรอ เด็กมันตัวแสบใช่ไหม
เอาไว้พูดเลย แม่พูดเลย
ใครที่อยากจะมา
แล้วก็จะมีแล้วก็นี่
ทำบุญ นะคะ ทำบุญ ใครที่อยากจะมาทำบุญมาเที่ยวนะคะรับโอโซนธรรมชาติช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะ
แล้วก็จะมีนกแก้ว
ก็มา
แล้วก็จะมีนกแก้วแล้วก็เห็นแล้วก็แมวแล้วก็หินแล้วก็ช้างอยู่ตรงนู้นแล้วก็ที่
ดังมากเลย
รากต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ตัวเล็กๆแล้วก็จะมีดอกสีแดงแล้วก็จะมีที่วางของ
ที่วัด
ตอนนี้ก็จะ
สีชมพูนะคะคลองหนึ่งปทุมธานีนะคะอยู่คลองหลวงนะคะ
แล้วตรงนู้นก็จะมีกบแล้วก็จะมีปลา
มาเที่ยวมาทำบุญได้เลยมาให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะ
และตรงนั้นก็จะมีแกะไอ้ตรงนั้นก็จะมีแพะแล้วตรงนั้นก็จะมีช้างแล้วก็จะมี
สำหรับวันนี้ก็ให้เด็กพูดไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ให้เด็กพูดอย่างเดียวเลยค่ะเด็กพูดเรื่อง
และตรงนั้นก็จะมี
เสียงลมเย็นดีมากเลยอ่ะ
พอแล้ว พอแล้วเหนื่อย
พอแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะได้หรือยังโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วตรงนั้นก็จะมีอะไรแล้วตรงนั้นก็มี
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
กิ่งๆเพื่อไม่พลาด คลิปที่น้องอาดัม ลงเรื่อยๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วตรงนู้นก็จะมีนกแก้วอยู่อีกตัวนึง
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบนะไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย
ยัง